จอบเฝ้ากิน ชอบจอบเฝ้ากิน นอนลง เสนอหน้าอยู่แต่เช้า ก็กินเลย
ไม่ได้ไม่ได้มาใส่หาใส่กาว
ค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ วันนี้นะคะมากินข้าวกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมีเมนูเด็ดนะคะปลาทูตัวโตๆเลยนะคะ ซื้อมาจากตลาดเมื่อวานนี้ค่ะ ไปเดินตลาดนะคะ ตัวละ80ใหญ่มากเลยนะคะ ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกนะคะ แต่ดูในกล้องอาจจะดูตัวเล็กนะคะ แล้วก็มีเหมือนเดิมค่ะมะม่วงแล้วก็แกงเห็ดนะคะ ไข่เจียวนะคะ
ปลาทูตัวใหญ่
อันนี้ก็จะเป็นแกงเห็ดนะคะ อันนี้จะเป็นรวมนะครับ ก็จะมีพวกฟักทอง มีบวบ มีเห็ดหูหนูนะคะ มีอะไรประมาณนี้แหละค่ะนะคะซื้อมาเมื่อวานถาดละ 50นะคะแกงได้หม้อหนึ่งนะคะ
แกงใหญ่ แกงเห็ดใส่ เห็ดนะ
เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ปลาทูค่ะ วันนี้กินแต่เช้าเลยนะคะ6 โมงนะคะ กินข้าวกันนะคะ อ่ะกินปลาทูสิ ไปกินคำโตๆนะก็
ตัวมันใหญ่
แกะออกเลย กินยั่วไอโก้
อร่อยเนาะ
ออกมาไม่ต้องไปเสนอหน้าใกล้ปะนั่น
ไก่ไก่
นอนลง
ไก่
<laughs> ทำเป็นหิวแรงเอาให้ก็
อร่อยอร่อย
กินแต่กับมึงนี่ตัวดี
เขามาเขาก็ไม่ซื้ออะไรมาให้เขา ไก่ตัวอยู่เลยเขาก็ไม่ซื้อมาให้
เขาให้ตั้งแต่รอบที่แล้ว200
ให้กระโดดเลย
ซื้อกระดูกไก่มาให้มัน
ก็ตลอบแรกเลย
นั่นกระโดดอีกแล้วทั้งนั้น อันนี้ก็แสดงกายกรรมนะคะ กระโดดขึ้นมา <laughs> อีเจ้าแม่ ทั้งปิดเจ้าแม่เฮียเฮียเดี๋ยวเขากระลำคอ นี่นะคะ มาอยู่ด้วยกันเป็นเดือนนะคะ ก็เริ่ม นะคะ เริ่มแบบว่าไอ้นี่กันแล้วนะคะเนี่ย ไอ้ตัวหมาเหม็นนะคะ หมาหน้าจิกตัวนี้ นะคะก็ไม่มีอะไรค่ะ ตอนเช้าๆอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีทำกับข้าวนะคะ กินกับคุณแม่อย่างนี้แหละค่ะ แต่ละวันนะคะ ชีวิตประจำวันนะคะ กินแล้วก็ต่างคนต่าง ทำก็แก๊กๆของตัวเองนะคะ วันนี้ทัดดาก็ว่าจะทำแบบแปลงผักนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ไปตลาดก็เห็นคุณยายนะคะ มานั่งขายเมล็ดผักก็เลยซื้อนะคะ มา20 บาทนะคะ2ห่อห่อละ10นะคะ ซื้อมา20เมล็ดผักชีนะคะ ผักชีลาวนะคะ แล้วก็ เมื่อวันที่8นะคะ วันที่8ต้นเดือนก็ไปซื้อมาแล้วนะคะ2ชนิดนะคะ เป็น ผักชีนะคะ แล้วก็
อร่อยอร่อย
อะไรนะ ผักกวางตุ้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแกงเห็ดนะคะ กินข้าวกันเช้านี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรนะคะกับข้าวนะคะ ก็จะกินแบบที่แบบว่าเราอยากนะคะ เราก็จะไปหามาทำนะคะ ตอนนี้ก็กำลังต้มหน่อไม้เอาไว้นะคะทำตอนเย็นนะคะ เมื่อวานนะคะ ไปซื้อมานะคะโลละ20นะคะ ก็เท่ากับหน่อละ10แล้วค่ะ ซื้อมา2หน่อนะคะ หน่อเล็กก็โลนึงพอดีนะคะ ก็ฝานก็อะไรเรียบร้อยแล้วก็เอาไปต้มน้ำนะคะ ที่เตานะคะ ค้างไว้ที่เตาเอาไว้ทำตอนเย็นนะคะ ก็จะแกงหน่อไม้นะคะ ดู นั่งรอนะคะ ก็ <laughs> นอนรอก่อนค่ะ ให้คนกินก่อนนะคะ
อร่อยเดี๋ยวให้เขากิน
มาค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ เช้านี้นะคะ ก็ไม่พูดอะไรมากมายแล้วนะคะ FC ค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะเนี่ยค่ะ แกงเห็ดรวมนะคะเนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะแล้วก็
เดี๋ยวบะหมี่เห็ดยังไงเนาะ เห็ดพึ่งขมกลางกันนะกลางอะไรอยู่เห็ดพึ่งขมบะหมี่
ปลาทูไข่เจียวนะคะแล้วก็มะม่วงเท่านี้แหละค่ะเนี่ยไม่มีอะไรมากนะคะก็บรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ
เห็ดพึ่งขม
มากินข้าวด้วยกันค่ะ
กลางกันเป็นมา
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ใครที่เข้ามารับชมแล้วนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนะคะ ก็ช่วยกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องทัดดาวอินดี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวพบเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะไปแล้วค่ะ